หน้าสดหน้าสด อย่างแรกที่จะใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น VITARA เจลว่านหางจระเข้ค่ะ คุมมันได้ดี แล้วก็ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนได้ดีด้วย แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันนะคะ ต่อด้วยรองพื้นตัวนี้เลยค่ะ NARS Velvet Matte Skin Tint นะคะ
ก็สีไม่ drop ระหว่างวันเลยด้วย ที่ใช้มานี่ก็น่าจะหลอดที่ห้าแล้ว เราพกไว้ทุกที่เลยอะแบบว่าคอนโดหลอดนึงที่บ้านหลอดนึงกับเครื่องสำอางหลอดนึงแบบจีกลัวว่าวันนึงมันเลิกผลิตแล้วเราจะแบบแย่แล้ว
คอนซีลเลอร์ที่ใช้ก็เป็น NARS Radiant Creamy Concealer
ตาค่ะรอยสิวนิดหน่อยตรงนี้เป็นสิวออกไปเลยใต้ตาจีคือแบบ terrible มาก eye cream ก็เอาไม่อยู่เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ด้วยวันไหนที่แบบนอนดึกๆนะหน้าจะแบบบวมเป็นอึ่งอ่างเลยใครเป็นภูมิแพ้น่าจะเข้าใจ
แป้งที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Oriental Princess นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ จีใช้เบอร์สอง ใช้กับแปรงที่เป็นอย่างนี้
ปัดทั่วหน้าเลย
มันก็จะใช้แปรงที่หัวเล็กลงมาหน่อย
เพื่อให้มันเกาะแน่นขึ้นแล้วก็ไม่หลุดระหว่างวันเนาะใต้ตานิดนึง
เป็นของ เอ็น วาย ซี ค่ะ เป็น Bronzing Face Powder
ที่ปัดนี้ไม่ใช่อะไรนะปัดขี้มูก
ปัดกรอบหน้านิดนึงก็ได้ ใช้แปรงอย่างนี้ค่ะ แตะเข้าไปนิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าหน้าเล็กอยู่แล้วก็เลยจะปัดแค่แบบบางๆ ให้มันพอมีเงาเฉยๆ ไม่สามารถที่จะแบบ contour หน้าเยอะได้ เพราะว่าหน้าเราจะตอบมาก ปัดแก้มกันค่ะ แก้มวันนี้ใช้เป็นอันนี้ค่ะ ทรี ซี อี นะคะ ของ Style Nanda เป็น Duo Face Color Blush
ปัดให้มันใกล้จมูกได้เลยนะคะ เข้าไปตรงนี้
ให้มันเหมือนแบบว่าคนไปอาบแดดมา
เหมือนโดนแดดเผามาเบาๆ
เดี๋ยวขอแอบทาลิปมันเก็บไว้ก่อน ติ๊งเสร็จแล้วก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ คิ้ววันนี้ที่ใช้เป็นของ Cosluxe นะคะ
หัวแหลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านจะเป็นแปรงแบบนี้คิ้ว เพราะว่าจีเป็นคนขนคิ้วค่อนข้างยาวเนาะก็ต้องหวีมันก่อนนิดนึง
ถ้าใครกลัวไม่เท่ากันก็พยายามทำสองข้างไปพร้อมๆกันนะคะ สมมติว่าเวลาเขียนมันจะยากใช่ไหม เราก็เอามือดันค้างไว้อย่างเงี้ย มันจะช่วยให้ถ้ามือนิ่งขึ้นนะ หัวคิ้วพยายามลากเบาๆนะคะ เนี่ยมันก็จะได้เส้นบางๆมาแล้ว ก็ทำสองข้างก่อนจะได้เท่ากัน ก็พอเราได้ท้องคิ้วอย่างนี้แล้วเนอะ แล้วก็เติมช่วงหางคิ้วอะค่ะ วาดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา
แล้วก็ระบายแค่ช่วงหางคิ้วนะคะ ปัดให้มันฟุ้งๆอะค่ะ แล้วเส้นที่เราวาดไว้จากเดิมที่มันดูแข็งๆมันก็จะดูซอฟต์ขึ้นนะ
จริงๆจีมีเทคนิคด้วยนะ เวลาเขียนคิ้วอะจีจะชอบขมวดคิ้วอย่างเงี้ย เพราะเวลาขมวดคิ้วอะเราจะเห็นหางคิ้วชัดขึ้นแล้วเราจะแบบวาดได้ง่ายขึ้นอะแต่จริงๆมันไม่ดีหรอก เพราะมันจะทำให้หน้าเราย่น ชดึง เราก็จะได้คิ้วสองข้างแบบนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth ก็ใช้แปรง bronzing ที่เมื่อกี้เรา light จมูกอะค่ะ blend ช่วงหัวคิ้วนิดนึงก็ได้ มาใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เป็น Brow Mascara
ใครขนคิ้วยาวอะจีว่าแบบอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ
โอ้ย เลอะ ได้เลย ทาดา แล้วเดี๋ยวเรามาไฮไลท์กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลืมเอา ไฮไลท์นะคะ ใช้ของอันนี้ ต้องถืออย่างเบามือ Becca ค่ะ ที่ทำมันแตกแหละทุกคน แตกแบบแตกละเอียด ตอนแรกมันก็แค่แตกเป็นแบบวงกลมใช่ไหม เสร็จแล้วเราทำมันตกอีกรอบ แล้วมันก็แตกละเอียดเลยค่ะ
ได้ยินเสียงเขาอะไรปะคือที่บ้านทำบ้านอยู่อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ
ช่วงปลายจมูกนะคะ ให้มันดูจมูก คือจริงเป็นคนจมูกกลม ก็ไล่ตรงนี้ให้มันดูจมูกแหลมขึ้นเนาะ ก็ช่วงตรงนี้ ตาวันนี้ก็จะซอฟต์ๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกระ แล้วเดี๋ยวถ้าตาเยอะไปมันจะตีกันเนาะ
เราขอแอบดัดขนตาก่อนเวลาทาอะไรลงไปแล้วมาดัดทีหลังอะมันชอบติดมากับที่ดัดขนตา
ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ เป็น เอ็น วาย ซี เนาะ
แล้วก็ใช้กับแปรงทาอายแชโดว์
ทาลงไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เหมือนเป็นสีเบสให้กับตาก่อนที่เราจะทาอย่างอื่นต่อนะ เสร็จแล้วเราก็ทาข้างล่างด้วยค่ะ ใต้ตาด้วย จะเป็นอันนี้หรือจะเป็นอ่าใช้อันนี้ดีกว่า จะได้จบในแท่งเดียวเลย Laura Mercier Caviar Stick นะคะ อันนี้จะเป็นสีชื่อว่า Sugar Frost ก็จะเป็น Eye Shadow แบบ stick แบบนี้ จะทาไปที่ใกล้ๆโคนขนตานะคะ ตรงนี้ แค่ตรงกลางตา ดูสีสิ สีมันแบบ Amazing Thailand มาก สีดีมาก แต้มนิดเดียวคือแบบ
เราก็จะใช้ นิ้วก้อยของเราเนี่ยแหละค่ะถูมันนะ พยายามเกลี่ยให้มันชิดโคนขนตานะคะเราจะใช้แท่งเดิมเนี่ยแหละค่ะเขียน inner ด้านล่างนะคะเขียนช่วงกลางตาก็พอนะเวลาเราแบบกระพริบตาลืมตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบเหลือบๆนิดนึง
อายไลเนอร์วันนี้เป็นของ Life Ford นะคะ วันนี้เราจะกรีดแค่ช่วงหางตา แต่ว่าจะกรีดให้หางตาตกนิดนึง แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อินไลเนอร์วันนี้ใช้ของ Etude ค่ะ Etude Proof สิบ นะคะ ก้นหาย จริงๆมันจะต้องมีก้นแบบว่าเป็นเหมือนกบเหลาอะค่ะ เหลาให้ตัวหัวมันอะสามารถแหลมได้ แต่ว่า ก้นหายไปไหนไม่รู้ หางตาด้านบนนะคะ เราจะไม่วาดทั้งตานะ มาสคาร่าวันนี้ที่ใช้เป็นของ Revolving ค่ะ สีเขียวอย่างนี้
คือมันก็ล้างออกค่อนข้างง่ายกว่าตัวอื่นแต่ว่าก็ยังให้ความเด้งแล้วก็โฮเคิลได้ดีเหมือนกัน ไม่แพงด้วยนะรู้สึกว่าจะแบบไม่เกินสองร้อยอะค่ะเป็นของญี่ปุ่น
วันนี้เราจะเน้นงานขนตานะคะ เลยจะขอวาดขนตาล่างเพิ่มหน่อยนะ โดยใช้อายไลเนอร์เมื่อกี้ ก็จะได้ขนตาประมาณนี้ค่ะ มาติดขนตาปลอมกันค่ะ ขนตาปลอมที่ใช้วันนี้เป็นของ Preciosa นะคะ เบอร์ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ กาววันนี้ที่ใช้เป็นอันนี้นะคะ ของ Duo เป็นกาวสีขาว แต่ว่าพอมันแห้งแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นสีใสนะ แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นปลายอย่างเงี้ยค่ะ ปลายเล็กๆหน่อย เวลาทาคือแบบอย่าให้มากหรือว่าน้อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าพอน้อยจนเกินไปก็ติดไม่อยู่ เยอะจนเกินไปก็เยิ้มอีก คราวนี้พอเยิ้มมันก็จะติดยากขึ้น แล้วก็ใช้คู่กับแหนบแบบนี้ค่ะ หนีบไปที่กลางขนตานะ แล้วก็ ติดจากช่วงกลางตาก่อนเป็นอย่างแรก แล้วค่อยหางตา หางตาเสร็จแล้วค่อยมาที่หัวตาค่ะ
แล้วก็ใช้ด้านหลังของแหนบนะคะ กดลงไป
เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งนะคะ ช่วงกาวที่เป็นขาวๆเนี่ยก็จะหายไปเองเลย เสร็จแล้วนะคะ ตาวันนี้แล้วเดี๋ยวขอแอบทาลิปก่อนหนึ่งสี เผื่อว่าใครไม่อยากมีกระก็สามารถแต่งลุคนี้เป็นแบบ everyday look หรือว่าช่วงสงกรานต์ไม่อยากออกไปเที่ยวไหนก็แต่งหน้าอย่างเงี้ยไปเดินห้างได้นะ สีที่ใช้วันนี้คือสีชื่อว่า Clair de Lune ของ Pony Maker นะคะ สีดูแบบผู้ดีมาก สีดูแพง เฮ้ย summer แต่ว่าเราอยากให้มันมีลูกเล่นนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวมาเติมกระกันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเติมกระวันนี้นะคะ ก็คือที่เขียนคิ้วของเรานั่นเองค่ะ
ก็วางก่อนนิดนึงให้มันแตะง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จุดลงไปตาม brush on ที่เราปักไว้เลยค่ะ เวลาจุดเราก็จุดแล้วก็หมุน จุดแล้วก็หมุน จุดแล้วก็หมุน
ใครที่อยากให้มันเข้มกว่านี้ก็สามารถจุดแรงกว่านี้ แล้วก็แบบหมุนเยอะกว่านี้ได้สีมันก็จะเข้มกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติเนอะ ดูไม่เข้มจนเกินไปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้งานกระของเราก็เสร็จแล้วนะคะ งานกระแดะของเราไม่ใช่ <laughs> งานกระนี้ของเราก็เสร็จแล้วเนอะ เดี๋ยวเราไปม้วนผมแล้วเดี๋ยวมาเติมปากอีกสีหนึ่งกันดูดีกว่าค่ะ เราได้กระแล้วเนอะ แล้วเราก็สีปากเป็นสีนูด เป็นสีน้ำตาลนูดๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีปากกันดีกว่า ให้มันดูแซ่บขึ้น เผื่อใครแบบว่ารู้สึกว่าลุคนี้เบาเกินไปอะไรอย่างนี้ สีปากวันนี้ เอาสีอะไรดีอะ แดงไปเลยไหม แดงแบบแดงอิบๆน้ำตาลดีกว่า เราชอบมากอันนี้ ชื่อว่า Pink Cigarette ค่ะ เราไม่ได้อวยนะ มันดีมากจริง คือทาเต็มปากก็ได้ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบว่าเต็มปากก็ทาสีนูดๆไว้ก่อน อย่างเมื่อกี้ทา Pony Maker ไว้ก่อน แล้วค่อยเอาสีเนี้ยทาแค่ด้านในก็ได้ ติดฟัน ก็เป็นสีประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะลุควันนี้
เสื้อลายดอกใส่ทำไมก็ไม่รู้ใส่เข้าไปหน่อยจะได้ดูแบบซัมเมอร์ เพิ่มความอ่ะติดกระดุมผิดอีก
ก็แต่งหน้าอยู่ห้างก็ได้ไม่ต้องออกไปเล่นน้ำ ก็ได้ จบแล้วนะวันนี้คลิปแรกของจีนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปต่อๆไปเนาะจีอาจจะแบบแต่งไม่ได้เก่ง แต่ว่าจะออกแนว everyday look มากกว่า เพราะว่าเป็นคนหน้าเล็ก แล้วถ้าแบบเรา contour หนักๆ หรือมาสายฝอหนักๆเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ากับเบ้าหน้าเท่าไหร่ เบ้าหน้าจะ carry ไม่ค่อยได้ได้ได้ ก็เลยมาสายเกาหลีละกัน ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ